บ้านไหนเป็นกันบ้าง ก่อนจะทำผัดเผ็ดหรือฉู่ฉี่ต้องทอดก่อน ก็คนมันขยันอะนะ พูดยาก รีวิวกระทะที่มะใช้มาเกิน 1 ปี
ระหว่างทอดปลา มะก็จะขว้านเครื่องรางตั้งไว้เลยจ้ะ ใบมะกรูดกับพริกหยวกนะคะ เอาให้เล็กที่สุดเท่าที่เล็กได้ ปลาทอดไม่ติดกระทะเลย ทอดง่ายหายห่วง เห็นไหมคะ ส่วนกระทะก็จะได้สภาพนี้นะคะ ใช้ต่อได้เลย ใส่เครื่องแกงตามกับกะปิค่ะ มีสองแพ็กเกจนะคะ ถูกกับแพงแต่ข้างในเนื้อเหมือนกันจ้ะ ไม่เค็ม พร้อมทำน้ำชุบหรือว่าทำแกงได้เลยจ้ะ ขอเป็นเมนูฉู่ฉี่นะคะ จะใส่กะทิด้วย เวลามะทำอะค่ะ มะจะชอบทอดปลาก่อน เพราะมันจะเสียได้ยาก เวลาขอดห่อหรือว่าทำเช้ากินเย็นก็คือไม่เสียแน่นอน แต่ถ้าไม่ทอดแล้วทำเลย มันก็ย่นระยะเวลาใช่ไหมคะ มันก็เร็วดีเหมือนกันนะ ในบ้านไหนถนัดแบบไหนช่วยรายงานกันหน่อยสิ มะเป็นคนเดียวอยู่หรือเปล่า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ เอาน้ำแกงมาราดฉ่ำๆ บอกเลยค่ะ เตรียมเลย เหนื่อยแล้วเอาแบบนี้ก่อนนะ เมนูอื่นค่อยว่ากัน